Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast กระอัก รัฐบาลประยุทธ์ สุดอ่วม สาม เดือน เก็บรายได้ ห้าแสนล้าน แต่เบิกจ่าย หนึ่ง ล้านล้าน แม้สูงกว่าที่ประมาณการ แต่ยังมีบางส่วนพลาดเป้า ไม่เป็นไปตามที่คิดนายพรชัย ฐีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยฐานะการคลังของรัฐบาล ตามระบบกระแสเงินสด ในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตุลาคม ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้น จำนวน ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ในขณะที่มีการเบิกจ่ายงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยรัฐบาลได้กู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลจำนวน สามแสนห้าพันยี่สิบ ล้านบาท ส่งผลให้เงินคงคลังสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท นายพรชัยกล่าวว่าการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลจัดเก็บรายได้สุทธิจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท สูงกว่าประมาณการตามเอกสารงบประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท หรือ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากร และการนำส่งรายได้ของรัฐวิสาหกิจสูงกว่าประมาณการ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า และ หกพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท หรือ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานอกจากนี้การส่งรายได้ของรัฐวิสาหกิจ โดยเฉพาะการส่งรายได้ของบริษัทปตท.สูงกว่าประมาณการ ในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพสามิตและส่วนราชการอื่นต่ำกว่าประมาณการ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และ ห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท หรือ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเนื่องจากประมาณการได้รวมผลของการปรับโครงสร้างภาษีไว้ ซึ่งจำเป็นต้องชะลอการดำเนินการออกไป รวมถึงได้มีการปรับลดอัตราค่าปรับและค่าธรรมเนียมของส่วนราชการเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ